วันรุ่งขึ้นเจียงฮ่าวรับประทานอาหารเช้าและกำลังจะไปที่ถนนโบราณที่อยู่ใกล้เคียง พยายามดูว่าเขาสามารถดูของด้วยดวงตาแห่งความจริงได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามเมื่อเขากำลังจะออกไปซูจือฉีก็รีบเข้ามา นี่เป็นครั้งแรกที่เจียงฮ่าวเห็นซูจือฉีไม่มั่นคง ทันทีที่ซูจือฉีเข้ามาเธอก็จ้องไปที่เจียงฮ่าวอย่างใกล้ชิดราวกับว่ามีดอกไม้อยู่บนใบหน้าของเจียงฮ่าว เจียงฮ่าวรู้โดยธรรมชาติว่าซูจือฉีต้องตกใจกับการเติบโตอย่างรวดเร็วของผักกลายพันธุ์เป็นเวลานานในที่สุดซูจือฉีก็ตอบสนองเธอมองไปที่ดวงตาที่ซับซ้อนของเจียงฮ่าวและอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจคุณเจียง คุณเป็นเทพเหรอนี่ไม่ใช่การพูดเกินจริงของเธอเมล็ดที่เธอได้ไปมันเติบโตเร็วเกินไปในเวลานี้เจียงฮ่าวได้ยินคำพูดและยิ้มโดยไม่พูดอะไรในไม่ช้าซูจือฉีก็กล่าวถึงจุดประสงค์ของการมาครั้งนี้ เธอตกลงตามเงื่อนไขที่เจียงฮ่าวเสนอและซื้อผัก5สายพันธุ์สายพันธุ์ละ2กิโลกรัมในราคา8ล้านต่อกิโลกรัมอย่างไรก็ตามเจียงฮ่าวกล่าวว่ามีเมล็ดพันธุ์ไม่เพียงพอชั่วคราวและเขาต้องการเวลาและ ซูจือฉีก็แสดงความเต็มใจที่จะรอเช่นกัน ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงบรรลุข้อตกลงซื้อขายหลังจากผ่านไป1เดือน ซูจือฉียังจ่ายเงินมัดจำครึ่งหนึ่งก่อน เจียงฮ่าวได้รับอีก40ล้านหยวน หลังจากส่งซูเรือฉีออกไปเจียงฮ่างเริ่มคิดเกี่ยวกับวิธีสร้างเมล็ดพันธุ์กลายพันธุ์ ถ้าเขาซื้อผัก5ชนิดนี้ในเมืองเทียนไห่ ซูจือฉีจะต้องสงสัยแน่นอนเลยตั้งใจจะไปดูที่ฟาร์ม ตอนนี้เขายังคงทำตารางงานเพื่อรับข้อมูลรั่วไหลต่อไป เมื่อออกไปเจียงฮ่าวขึ้นรถบัสและไปที่ถนนโบราณ เนื่องจากความเร็วของรถบัสระยะทางไม่นานนักและใช้เวลาประมาณชั่วโมงดังนั้นเจียงฮ่าวจึงพิจารณาเรียนขับรถด้วยตัวเอง ทำใบขับขี่และซื้อรถแทนพ้าไป1ชั่วโมงนั่งรถน่าเบื่อมากในเวลานี้ คุณแม่อุ้มเด็กหญิงตัวเล็กๆขึ้นรถแต่เด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังร้องไห้อยู่และแม่ก็ต้องเกลี้ยกล่อมเด็กหญิงตัวเล็กๆเนื่องจากสถานีขนส่งแห่งนี้เป็นสถานีรถไฟจึงมีคนจำนวนมากขึ้นมาตอนนี้ไม่มีที่นั่งแล้ว